สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแทนคุณแผ่นดินครับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับมาที่เขากระโจมนะครับซึ่งถือว่าเป็นป่านะครับภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการบุกรุกนะครับทั้งจากด้วยฝีมือมนุษย์เองและก็จากธรรมชาติด้วยนะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณชโยสุวรรณนะครับซึ่งถือว่าเป็นแกนนำคนสำคัญนะครับที่เข้ามาทำงานในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับทั้งการปลูกป่าในเรื่องของการป้องกันไฟป่ารวมถึงในเรื่องของต่อสู้กับกลุ่มผู้บุกรุกทำลายป่าในเขากระโจมแห่งนี้ครับสวัสดีครับคุณชโยสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ ผมเดินทางขึ้นมาที่นี่ อยู่ติดกับชายแดนของพม่า
ครับติดเมืองทวาย
ถ้าไปเชียงแสนนะครับก็จะไปเจอว่าเหนือสุดแดนสยามแต่ถ้ามาทางภาคตะวันตก
ครับ ครับ
ต้องบอกว่า
สุดแดนตะวันตกฮะสุดเขตประเทศไทย
สุดแดนตะวันตก อันนี้ก็คือสี่ทิศนะครับทิศตะวันตกเนี่ยก็คือเป็นเขากระโจม
ครับ <laughs> ครับ ครับด้านเขากระโจมคือเป็นเทือกเขาบริวารของเขาตะนาวศรีอีกทีหนึ่ง
อ๋อฮะ
นะฮะ
ครับก็เขาตะนาวศรีก็จะลากยาวไปถึงภาคใต้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถึงระนองเลย
ถึงระนองนะฮะแต่ว่าปัญหาของเขากระโจมก็คือว่าตอนนี้มันมีปัญหาในเรื่องของ
ครับผม
การบุกรุกการทำลายป่า
ครับพื้นที่
เยอะไหมเยอะไหม
คือเขากระโจมเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1A
ครับ
นะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำไว้หล่อเลี้ยงชาวบ้านในอำเภอสวนผึ้ง
อืม
เกือบ 40%
ครับ
นะครับแม่น้ำสายหลักของอำเภอสวนผึ้งคือแม่น้ำภาชีแต่เขากระโจมก็เป็นลำห้วยบริวาร
ลำห้วยบริวาร
แล้วก็เป็นป่าที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ที่สุดในเขตนี้
ในเขตนี้นะฮะของเขตของตะวันตกนี่
นะครับแต่ทีนี้ ครับแต่พื้นที่ปัญหาหลักๆของสวนผึ้งคือเรื่องของไฟป่า
ครับ อืมอืม
นะครับไฟป่าเป็นหลัก
ครับ
แล้วพอไฟป่า ยังแก้ปัญหากันไม่ค่อยได้ความเจริญเริ่มเข้ามา
ปัญหาไฟป่านี่ เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันว่ามันแยกได้สองส่วนจากน้ำมือมนุษย์ขออภัยฮะจากน้ำมือมนุษย์กับธรรมชาติซึ่งมีทั้งสองสาเหตุ
ธรรมชาติเราแทงเป็น 0% เลย
0% เลย
สำหรับที่อำเภอสวนผึ้ง
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำมือมนุษย์
นะครับ จากมนุษย์ 100% นะครับยืนยันได้ว่า
อืม ครับ
100% เพราะว่าสถิติในประเทศไทยที่บันทึกว่าเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจาก
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าแค่ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียว
นะแค่ครั้งเดียว
ใช่ไหมฮะ
นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วครับ
การหาของป่าก็เป็นน้ำมือมนุษย์
ก็มีส่วนเรื่องของการหาของป่านะครับแต่ปัจจุบันน่ะกระแสเรื่องของ
ครับ
อนุรักษ์นะครับมันแรงเพราะฉะนั้นการหาของป่าเอาไปจำหน่ายเอาไปขายไปเลี้ยงชีพน่ะมันก็น้อยลง
ฮะ อืม อืม
หลักๆก็คือเผาเพื่อทำให้กลายเป็นป่าเสื่อมโทรมเพื่อจะเอาพื้นที่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ไปครอบครองไปออกเอกสารสิทธิ์ไปขอเช่าอะไรก็แล้วแต่ตามช่องว่างมันมี
เดี๋ยวเราไป ลงรายละเอียดกัน
ครับ
ปัญหาของมันก็คือหนึ่งในเรื่องของไฟป่า
ครับ
นะครับสองคือเรื่องของการบุกรุก
ครับ
นะครับมีอะไรอีกไหมฮะ
หลังจากที่สวนผึ้งมันเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวมันก็เริ่มเกิดรีสอร์ทก็เริ่มเกิด
อืม ครับ
คนมาเที่ยวสวนผึ้งกันเยอะพอคนมา
อืม
อยู่กันมากมายส่วนใหญ่ก็เป็นคนต่างถิ่น
ครับ
นะครับเข้ามาลงทุนทำธุรกิจทำบ้านพักทำรีสอร์ททำที่ท่องเที่ยวทำร้านอาหาร
อืม ครับ
นะเมื่อคนเยอะแต่ทรัพยากรในพื้นที่น่ะ มันมีไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับแต่ความเข้าใจของคนที่มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่จะอยู่กับธรรมชาติให้อยู่ได้ คือพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
ความเข้าใจก็ยังน้อย
อืมอืม
แต่ทีเนี้ย จะทำยังไงให้ชุมชนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่จริงๆนะครับตื่นตัวขึ้นมานะครับตื่นตัวเพื่อจะทำความเข้าใจกับคนที่มาอยู่ใหม่
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่คนมาอยู่สวนผึ้งมาขายธรรมชาติมาเอาธรรมชาติมาเป็นเงื่อนไขอันดับที่1 นะฮะมาสวนผึ้งได้สัมผัสบรรยากาศดีๆได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ได้สัมผัสชุมชนท้องถิ่นกะเหรี่ยงพม่ามอญ
ครับ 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 อืมอืม
แต่เอาตรงนี้เป็นโฆษณาเป็นตัวขายแต่ไม่มีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง
ครับ คุณชโยกำลังหมายถึงว่าการท่องเที่ยวเนี่ย พอเข้ามาในพื้นที่ของตรงนี้ทำให้พื้นที่ป่าตรงนี้มีการบุกรุกเพิ่มมากขึ้นนั่นจริงหรือเปล่าฮะ
คืออันนี้ประเด็นหลักเลยครับ <laughs> การบุกรุกคือบุกรุกเมื่อ2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วเป็นปัญหาที่หนักมาก
นี่คือประเด็นหลัก ครับ
ตรงนู้นก็เปิดใหม่ตรงนี้ก็เปิดใหม่ตรงนี้ก็ไฟไหม้
อืม
แต่ทีเนี้ย ช่องว่างของพื้นที่มันมีเยอะ
ครับ
นะฮะมันเมื่อช่องว่างขอให้เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับถ้าเป็นป่าเสื่อมโทรมสามารถที่จะยื่นเรื่องขอเช่ากับ
อืม ยื่นเรื่องขอเช่ากรมธนารักษ์หรือป่าไม้ได้
กรมธนารักษ์ได้ กับราชพัสดุได้ กับราชพัสดุฮะป่าไม้ไม่ใช่
อืม ครับครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้
อันนี้ยื่นได้
ก็คือเงื่อนไขให้เป็นป่าเสื่อมโทรมแต่เราพยายามผลักดันให้กองพลพัฒนามั่งให้กับกรมการทหารช่างมั่งทำรังวัดนะครับ
อืม ครับ
พื้นที่กายภาพให้มันชัดเจนว่าตรงไหนทำได้ตรงไหนทำไม่ได้เอาให้มันชัดเจนไปเลยแล้วก็มีบทลงโทษให้มันหนักรุนแรงพวกที่บุกรุกพื้นที่จริงๆนะครับ
อืมอืม ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ทางกองพัฒนากับกรมการช่างได้ทำพื้นที่ปักหลักนะฮะเขียนว่ากคของกระทรวงการคลัง
ครับ
พื้นที่ชัดเจนแล้วตอนนี้ชัดเจนแล้วคือในกายภาพกับนอกกายภาพ
อืมอืม ครับ
นะครับในกายภาพสามารถที่จะทำมาหากินได้โอเคเราเห็นด้วย
ครับ
ดีมากแต่ปัจจุบันมันก็ยังมีแอบอยู่หลังๆเราไปดับไฟในป่าก็ไปเจอพื้นที่บุกรุกอีกเยอะแยะ
อืมอืมอืม
ก็ยังไม่มีการแก้ไขจะทำยังไงที่จะให้หน่วยงานทั้งกองพัฒนานะครับ
ครับ
กับกรมการช่างอ่ะ เข้ามาทำงานตรงนี้อย่างจริงจังอ่ะไม่ใช่ในพื้นที่อ่ะ
ครับ
มีทหารอยู่พื้นที่10คนมี5คน3คน4คนอย่างเงี้ยกับพื้นที่เป็นแสนกว่าไร่ของอำเภอสวนผึ้งเนี่ย
อืมอืม
<laughs> มันดูแลไม่ทั่ว
มันดูแลไม่ทั่วถึง ครับคุณชโยฮะฝนลงมาแล้ว
ครับอันนี้เป็นความสมบูรณ์ของผืนป่าตะวันตก
นะ ความสมบูรณ์ของป่าตรงนี้
ครับด้านหลังก็ป่าไม้แล้วก็ทะเล
นะครับ ฮะ เราว่าเราย้ายดีกว่าฮะว่าเดี๋ยวตากล้องก็ถ่ายอะไรเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ในบังเกอร์ของตชดครับแล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่นู่นครับ
ครับ ดีครับเดี๋ยว เข้าไปในบังเกอร์ ครับ พื้นที่ประวัติศาสตร์ครับ God Army
ครับ
เจอเลยครับ
ครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับเราก็ย้ายนะครับจะมาพูดคุยกับคุณชัยโยนะครับที่ อาคารที่พักของตชดนะครับที่ดูแล
ตชด1 3
พื้นที่ของเขากระโจมแห่งนี้นะครับเราเมื่อกี้เราคุยกันถึงในเรื่องของปัญหา นะครับเมื่อกี้พูดคุยไปถึงเรื่องของการแบ่งปันเขตแดนเมื่อก่อนนี้เรามีปัญหาในเรื่องของเขตแนวป่าอยู่
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของพม่าเองและในส่วนของกองกำลังชนกลุ่มน้อยแล้วก็ของไทยด้วย นะครับ
ครับ
อันนี้เราคุยกันยังไงทั้ง3ฝ่ายในการที่จะดูแลรักษาป่าตรงนี้
กับพม่าตอนนี้หลักๆทั้งเคกะเหรี่ยงเคยูแล้วก็กองกำลังทหารพม่า
ครับ
นะครับแล้วก็ภาคประชาชนแล้วก็ทั้ง
เอาในส่วนของต่างประเทศก่อนต่างประเทศเมื่อก่อนเนี่ยกองกำลัง
ภาครัฐ นะครับ ครับ
เคนยูหรือกะเหรี่ยงคริส
ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อเดิมเนี่ยเคยมีปัญหากับทางรัฐบาลพม่าแต่ว่าหลังจากรัฐบาลพม่ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็ให้ชนกลุ่มน้อยเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ
ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
อันนี้ เริ่มดีขึ้นจากเมื่อก่อนนี้ต้องแบ่งเป็นฝ่ายและตั้งกองกำลังเผชิญหน้ากัน
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลพม่ามีการปรับเปลี่ยนแนวคิดในการที่จะดึงชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆเนี่ยกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมในการพัฒนาชาติอันนี้เริ่มดีขึ้นไหม
ของ KNU น่ะเราไม่สามารถที่จะประสานได้เพราะว่า
ครับ
ตลอดแนวชายแดนน่ะจะมีกองกำลังทหารพม่าอยู่อย่างเดียว
อ่า
ตามชายแดนนะครับแต่ของกองกำลังกะเหรี่ยงอิสระหรือ
ครับ
KNU แล้วก็ชาวบ้านที่เป็นชาวกะเหรี่ยงคริสต์แล้วก็กะเหรี่ยงพุทธอ่ะจะอยู่ทางที่ลุ่มด้านใน
ครับ อืม ครับ อืม
จะอยู่ทางตอนในครับ
ก็มีกะเหรี่ยงพุทธ
ครับ
KNU กับ
ครับกะเหรี่ยงคริสต์
DKBA
ครับ DKBA นะครับ
DKBA นะครับสองฝ่ายอันนี้เราไม่ได้คุยกัน
ครับ
คุยเฉพาะกับชาวบ้านแต่ว่าระดับเหนือที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือกองพลอะไรต่างๆของกองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยเราไม่ได้คุย
กับชาวบ้าน คุยฮะคุย
คุย
ครับ
คุยในแนวทางยังไง
คือของชาวบ้านที่เป็นกะเหรี่ยงนะฮะ
ครับ
คือผู้นำชุมชนของ KNU อ่ะส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
อืม อ๋อเขาก็อยู่ก็เดินข้ามไปข้ามมา
นะฮะก็อยู่ในประเทศไทย ก็
ส่วนหนึ่ง
เคลื่อนไหวอยู่ตลอดแนวชายแดน
อยู่ตลอดแนวนะครับอืม
นะครับ ส่วนในพม่าเองก็จะเป็นชาวบ้านซะส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนกองกำลังติดอาวุธก็จะอยู่ลึกเข้าไปก็จะแบ่งโซนเลยนะฮะในพม่าจะแบ่งโซนว่าตรงนี้สัมปทานของ
เออ แบ่งโซนกัน
KNU
ครับ
ตรงนี้ของ DKBA ตรงนี้ของพม่า
อืม ครับ
คนไทยจะเข้าไปทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตัดไม้
อ่า
ทำแร่
ครับ
ถ่านหิน
อัญมณี
ร่อนทอง
อืม
นะครับตอนนี้หลักๆคือตัดไม้กับ ถ่านหิน
ถ่านหิน
แล้วก็ทองคำ
ครับ
นะครับก็จะมีโซนของพม่าของกะเหรี่ยง
อืม
ว่าใครจะต้องเก็บค่าก๊อก
อืม
หรือค่าสัมปทาน
ครับค่าสัมปทาน
นะฮะ พื้นที่ตรงไหน
ครับ
นะครับก่อนที่จะเข้าก็
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของป่าไม้ล่ะ
ป่าไม้ตอนนี้เราได้ความร่วมมือกับทหารพม่าดีมาก
ทางพม่าดีมากแต่ว่าชนกลุ่มน้อย
นะครับ ทางพม่าดีมาก ชนกลุ่มน้อยยังมีการทำไร่อยู่ยังต้องปลูกข้าวอยู่
ทำไรเลื่อนลอย
ทำไร่เลื่อนลอยคือตอนนี้พื้นที่ของเขามันไม่ชัดเจน
อืม
พื้นที่ไม่ชัดเจนแต่
เพราะว่าถ้าโดนกดดันมาจากทางไหนก็ต้องหนีไปเตลิดไปทางนั้น
ครับ ปัญหามันเกิดจากหลายๆฝ่ายทั้งที่ทางภาครัฐนะฮะคุยกันว่าจะทุกอย่างจะสงบไม่มีการรบพุ่ง
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่กลุ่มเล็กๆที่เป็นชาวบ้านมั่งหรือเป็นทหารธรรมดาอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน
อืมอืม ครับ อืมอืม
ก็มีการสู้รบกันยิงกันตลอด
ก็คือต้องอยากมีเขตอิทธิพลเป็นของตัวเอง
ใช่คือผลประโยชน์มันตรงนั้น
ในแนวนั้น นะครับโอเคอันนี้พอคุยพม่าแล้วในเรื่องของการแบ่งพื้นที่ป่า
นะครับ ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนละในเขตตามแนวชายแดนชัดเจนหมด
ชัดเจนนะ ชัดเจนตอนนี้ชัดเจนแล้วครับไม่มีปัญหา
เออ เมื่อก่อนยังกระทบกระทั่งกันอยู่เพราะว่ามันบางพื้นที่
นะครับ
มันก้ำกึ่งระหว่างแนวรบกับเขตรอยต่อ
แต่เรามีข้อด้อยนะครับทางรัฐบาลไทยเองก็มีข้อด้อยตรงที่ว่า พม่าจะเลือกพื้นที่ก่อน
อืม
เราต้องตามไปทีหลัง
อันนี้มีการวางแนวเขตปักปันไหม
คือการปักปันมันมีอยู่แล้วแต่การปฏิบัติตามมันไม่มี
มีอยู่แล้ว มันไม่มี
เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะ
แต่ครั้งนี้คุยง่ายขึ้นคุยง่ายขึ้น
ครับก็คือคุยง่ายขึ้นนะคุยง่ายขึ้น
คุยง่ายขึ้นเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมในการที่จะดูแลด้วยร่วมกัน
ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องภาครัฐกับภาครัฐคุยกัน
นะฮะ
นะครับต้องภาครัฐกับภาครัฐอย่างตรงเนี้ยเจ้าที่ตชดสามารถประสานได้เลยใช่ครับ
อืม ก็ผ่านคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น
ใช่ครับ
JBC ถ้าระดับสูงเข้าไปก็
แต่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันกลุ่มอาสาสมัครแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่สามารถที่จะขออนุญาตเป็นขั้นตอนแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับ
TBC ครับ อืม
ผู้พันกองกำลังที่อยู่ตามชายแดนได้เลย
ครับก็คือเอาแค่ชายแดนไม่ต้องข้ามไปที่ส่วนกลาง
ครับ ข้างในเราก็เข้าไปได้
อืมอืมอืม
นะครับเข้าไปได้คือมีโอกาสมากขึ้น
ครับ
การพบกับผู้นำท้องถิ่นรวมทั้งการพบกับผู้นำของไทยด้วยอย่างเช่นสมัยก่อนพบผู้ว่าแต่ละครั้งยากเย็นพบนายอำเภอยากเย็นแต่นี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้บางทีผู้ว่าลงมาหาเรา
อ่า ครับ อืมอืม ครับ
นะครับนายอำเภอลงมาหาเรา
อืม
นะครับก็คุยกันได้ง่ายขึ้นลุกเข้าถึงปัญหาได้ง่ายขึ้นแก้ปัญหามันก็เลยเร็วนะครับมันก็เร็ว
ครับ ก็เมื่อกี้เราพูดถึงว่าพอเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะอำเภอสวนผึ้งมากขึ้น
ครับ
ทำให้การเติบโตของภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศเนี่ยเข้ามาปลูกกันมากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนพื้นที่ที่เข้ามาจับจองส่วนใหญ่ก็เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาใช่ไหมฮะโอเคส่วนหนึ่งอาจจะเข้ามาโดยถูกต้องก็คือไปขอเช่าพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม
ครับ
มาทำธุรกิจแต่บางส่วนก็ลักลอบเผาเพื่อที่จะทำให้มันเกิดพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแล้วก็ตัวเองจะได้เข้าไปครอบครองอันนี้เป็นแนวทางอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ คือประเด็น เรื่องเข้าไปถือพื้นที่ครอบครองนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่เจ้าของรีสอร์ทไม่ใช่นักธุรกิจแต่มันจะเป็นภาคประชาชน
อ่า ไม่ใช่นักธุรกิจ อ๋อเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเนี้ย
เป็นชาวบ้านที่ยังเห็นแก่ตัวอยู่
อ๋อ
นะครับ ก็จะเอาช่องว่างของ
กี่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักกี่เปอร์เซ็นต์ระหว่างคนนอกเข้ามาบุกรุกกับคนในบุกรุกเอง
คนนอกบุกรุกแหละ มันมีอยู่ช่วงสวนยางที่เข้ามาลุกสวนผึ้ง
อ่าช่ว
อันนั้นมันจบ
งยางพารา
ช่วงยางพาราอันนั้นแต่มันจบไปแล้ว
กำลัง fever อยู่ช่วงนั้นจบไปละ
ครับอันนั้นมันจบแต่ปัญหาเรื่องรีสอร์ทนะครับแต่ทีนี้การที่จะเข้าไปครอบครองตรงนี้ก็คือคนที่มีอำนาจ
อ่า อืม คนที่มีอำนาจ
ในพื้นที่
ในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่
นะฮะถึงจะทำได้ ครับ ครับส่วนใหญ่คนที่ทำก็คือลูกไร่ที่อยู่ในเครือข่าย
อ่า ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องขายดิเพื่อที่จะทำกำไรเพราะว่ามันผิดกฎหมาย
ใช่จับ เพื่อขายจับที่มาเพื่อขาย
อืม ใช่ไหมฮะ
เมื่อเข้ากระบวนการครอบครองพื้นที่แล้วก็ขายต่อให้นายทุน
อืม อันนี้เข้าทำนองเผาบ้านตัวเองหรือเปล่า
ใน แน่นอน
อืม
อันนี้แน่นอนเลยครับแล้วกลุ่มคนแบบนี้ก็ยังมีอีกเยอะ
ฮะ ครับ
ยังมีอีกเยอะนะครับที่ยังไม่เห็นคุณค่าของพื้นดินของป่าไม้
อืม ครับ
มันยังมีเยอะครับแล้วเมืองไทยระบบนี้มันยังแก้ไม่ได้
อ่ะ อันนี้พูดถึง การบุกรุกก่อนพูดถึงการบุกรุกเนี่ยพื้นที่ของเขากระโจมเนี่ยมีเยอะไหม ที่เป็นพื้นที่ป่าแล้วก็ถูกบุกรุกไปเท่าไหร่
คือเมื่อ 130,000 กว่าไร่นะครับของพื้นที่
130,000กว่าไร่
นะฮะพื้นที่ของอุทยานแห่งประเทศเนี่ย
ครับ ฮะ
นะครับ มันเหลือไม่เท่าเก่า
อันนี้โดยพฤตินัยที่มันควรจะมีแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันถึงแสนไหมตอนนี้
ครับ ใช่ มันควร ไม่คงไม่ถึง
ไม่ถึง
คือสมัยผมเด็กๆอ่ะผมเป็นคนเพชรบุรีจริงแต่มาโตที่สวนผึ้ง
ฮะ ครับ
เดินออกหลังบ้านก็มีป่าไม้มีน้ำซับนะครับมีต้นไม้ต้นมะค่าใหญ่ๆ
อืม ครับ
แต่นี้ต้องนั่งรถเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะถึงจะเห็นภาพอย่างนั้น
อื มฮะฮะ
พื้นที่ที่เคยมีป้ายคำว่าเขตป่าสงวน
ครับ
นะครับมันไม่มีแล้วอ่ะป้ายมันก็หายไปแล้วแต่มีไร่สับปะรดเข้ามาแทนไร่ยางพาราเข้ามาแทน
อืมอืม
แล้วทุกวันนี้มันก็ยังไม่จบ
อืม
คือมันก็ยังลุกคืบเข้าหาพื้นป่าเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเมื่อเข้าหาพื้นป่าความแห้งแล้งจากการเผาป่า
ประเมินแล้วเสียหายไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ผืนป่า
มันไม่น่าจะ
ตะวันตกนี่แหละ
ครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอโอ้โหเหลือ
ครึ่งหนึ่งเลย จากที่เห็น
70,000กว่าไร่เหรอ
คือตอนนี้มันเหลืออยู่ที่เห็นน่าจะอยู่ประมาณนั้นที่ยังสมบูรณ์
อืมโอ้โหหายไปเกือบครึ่งนะ
ครับ
โอ้โหถือว่าโอ้โหนี่มีการบุกรุกนี่พอๆกับวังน้ำเขียวกับอุทยานชาติทับลานเลยนะเนี่ย
คือช่องว่างของป่าตรงนี้มันเป็น ทหารอ้างพระกฤษฎีกา2481อ้างว่าเป็นพื้นที่ราชดุแต่ราชดุรายลักษณ์อักษรบันทึกว่าให้ประกาศพื้นที่บ้านทวนวังกะวังขนายและอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ครับ อืม
นะครับให้ประกาศเป็นพื้นที่ราชดุ
ครับแค่นั้น
นะฮะแค่นั้นแต่
ไป
ตีขุมมารวมถึงสวนผึ้งด้วย
ตีความเอาไปตีขุมกินรวม กินร่วมอืม
นะครับผมก็เคยโต้แย้งกับผบ.นะฮะกองพลพัฒนา
ครับ
นะครับท่านก็บอกว่าถ้าคุณหาหลักฐานผมก็บอกว่าตรงนี้สวนผึ้งมีคนอยู่มาตั้งแต่สมัยยุคหินแล้วเพราะทำเมืองแรกเราขุดค้นไอ้พวกซากขวานหินซากเครื่องมือซากยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่อ่ะมันก็มีครบทุกอย่างทางกรมศิลป์เองก็ได้บันทึกแล้วก็ทำเป็นหนังสือออกมาแล้วว่าเป็น
อืม ครับ อืม ครับ